สวัสดีครับ Monday Talk วันนี้ขอเปลี่ยนแนวมาเป็นเรื่องของศิลปะกันบ้างนะครับ หลังจากที่ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน เรื่องของแนวคิดธุรกิจ เรื่องของ การ review หนัง review หนังสือมาสักระยะหนึ่งนะครับ วันนี้อยากจะลองเปลี่ยนแนว แล้วก็อาจจะดูว่าคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยมันเหมาะสม หรือว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนมีเสียงตอบรับยังไงบ้างนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจเยอะก็อาจจะทำแนวนี้ไปอีก1 playlist ละกัน นั่นก็คือเรื่องของการวาดรูปนะครับ การวาดรูปที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่การ drawing ไม่ใช่การวาดภาพเหมือนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เป็นแนวทางการวาดรูปที่ผมชอบส่วนตัว นั่นก็คือการวาดสีอะคริลิกนะฮะหรือสีน้ำมันนะครับคือแนวทางมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าเนื่องจากความง่ายของการใช้งานการในเชิงปฏิบัติเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะระบายสีอะคริลิกมากกว่านะครับสีไม่เหม็นด้วยแล้วก็ กระบวนการในการทำงานก็ค่อนข้างง่ายกว่านะครับวันหนึ่งเนี่ยอาจจะหันไปทำสีน้ำมันก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เริ่มต้นเนี่ยอยากจะตัดส่วนที่มันค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อนออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่ากันแล้วกันนะฮะว่าสีน้ำมันมันจะยุ่งยากกว่ายังไงแต่ว่าสีอะคริลิกเนี่ยมันง่ายแล้วก็มันคล้ายสีน้ำมากเพราะว่าตัวที่มัน ทำละลายเนี่ยก็คือน้ำเปล่าๆเนี่ยแหละครับก็เลยคิดว่าอยากจะลองทำดูก่อนแต่ทีนี้เนี่ยทำไมถึงหันมาสนใจการวาดรูปนะครับก็เพราะว่า จริงๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ่ายรูปออกแนวศิลปะส่วนตัวเองก็เคยจัด exhibition เกี่ยวกับภาพถ่ายมาแล้วนะฮะทั้งที่ต่างประเทศแล้วก็ที่เมืองไทยเองนะครับแล้วก็ล้างรูปเอง อัดรูปเองแล้วก็คิดว่าถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยสะท้อนความเป็นตัวเองออกมาอย่างที่ควรจะเป็นนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยต้องพึ่ง คนอื่นที่มาช่วยกระทำเหมือนกันนะครับแล้วก็หลายๆอย่างก็ พึ่งพาอุปกรณ์ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันคนละศาสตร์กันเลยนะครับจริงๆการถ่ายรูปก็เป็นอีกหนึ่งศิลปะเหมือนกันที่รูปแบบคนละแบบกันแต่ว่าการวาดรูปเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่ใช้ฝีมือในเรื่องของนิ้วเรื่องของแนวคิดเรื่องของการ แสดงออกในอีกรูปแบบหนึ่งมากกว่านะครับ แล้วก็เผอิญว่าชอบสไตล์การวาดรูปแบบ Impressionist ด้วยนะครับ คนที่เป็น ศิลปินในดวงใจนะครับก็คือ โมเน่นะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยเผอิญว่าไปเห็น คอร์สที่เขาสอนวันเดียวจะเรียกว่าคอร์สสอนก็ไม่ได้นะฮะคล้ายๆเป็นเวิร์กช็อปมากกว่าไปร่วมกันวาดรูปร่วมกันนะครับแล้วเขามีภาพของโมเน่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ภาพของโมเน่เป็นภาพที่วาดสไตล์โมเน่ละกันนะครับก็เลยลองไป เข้าเวิร์กช็อปดูนะครับแค่วันเดียวเท่านั้นแหละฮะจริงๆมันแค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ว่าติดใจหลังจากนั้นก็เลยลองไปซื้ออุปกรณ์มาลองมาวาดเองนะครับอุปกรณ์เนี่ยก็ จริงๆมันไม่ได้เยอะนะฮะแต่ว่าเผอิญว่าพอเริ่มทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูอุปกรณ์กันนะครับว่าหลักๆเนี่ยมันก็ถ้าจะใครอยากจะลองเริ่มวาดรูปนะฮะมันมีไม่ได้เยอะนะครับมันมีแค่สีพู่กันแล้วก็ กระดาษวาดรูปหรือว่าเป็นผ้าใบแค่นี้เอง3อย่างนะครับเพราะว่าสีอะคริลิกเนี่ยมัน ทำละลายด้วยน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนระบายสีน้ำเลยนะครับเพียงแต่ว่า character มันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ลักษณะของสีน้ำมันจะค่อนข้างแบบ ใสๆนะครับแต่ว่าสีอะคริลิกเนี่ยมันจะมีเนื้อนะครับคล้ายๆสีน้ำมันนะครับ แล้วก็ ลักษณะของ ตัวสีเนี่ยก็จะค่อนข้างอยู่ในแพ็กเกจที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะว่าอาจจะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างสีอันเนี้ยนะครับก็เป็นสีอะคริลิกนะครับซึ่งก็จริงๆมันมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มากนะครับ ถ้าศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะพบว่ามันก็คล้ายๆกันถ้าเราไม่ได้ซีเรียสมากนะครับคือ ทำงานแบบสมัครเล่นนะครับไม่ได้แบบว่าเอาไป ขายนะครับหรือว่ารับจ้างวาดรูปอะไรนะครับหรือว่าไม่ได้เอาไปส่งประกวดอะไรนะครับคือเราลองฝึกวาดดูก่อนก็จะใช้สีแบบ standard ละกันหรือว่าเป็นแบบนักเรียนใช้นักศึกษาใช้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสีที่ พวก artist หรือว่าศิลปินเนี่ยเขาก็จะใช้อีกเลเวลหนึ่งนะครับก็จะเป็นเนื้อสีจะค่อนข้างแบบเยอะหน่อยนะครับ สีที่ผมใช้เนี่ยก็หลักๆตอนแรกซื้อมาก็คือแม่สีเลยนะครับก็คือสี ฟ้าหรือน้ำเงินนะครับสีเหลือง นะครับแล้วก็ สีแดงนะครับ เฉดแต่ละเฉดเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ลองใช้ดูก่อนนะครับว่า3สีนี้มันผสมออกมาเป็นสีอะไรได้บ้างนะครับแล้วจะทำให้มันมีความเข้มความอ่อนยังไงนะครับก็ลองศึกษากันดูหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะเพิ่มสีอื่นๆเข้ามาได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสีดำนะครับอันนี้ก็มีความจำเป็นนะฮะก็ทำให้หลายๆสีเนี่ยมันเข้มขึ้นได้บางคนบอกว่าไม่ค่อยชอบใช้สีดำโดยเฉพาะศิลปินที่เป็นแบบ ซีเรียสจริงๆเนี่ยบางทีเขาบอกว่าเขาไม่ชอบสีดำนะฮะเพราะว่ามันดำเกินไปจริงๆแล้วมันสามารถเอา3สีเนี่ยมาผสมกันให้เข้มมากขึ้นจนเกือบๆดำแล้วมันก็จะมีความ มันมีมิติอื่นๆที่นอกเหนือจากความดำอย่างเดียวนะครับแต่ว่าบางคนก็บอกว่าสีดำมันก็มี character ที่สวยงามของมันเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่ใช้เยอะมากๆเลยก็คือสีขาวนะครับสีขาวก็เป็นสีที่จำเป็นในการที่จะทำให้สีเนี่ยหลายๆสีโทนมันอ่อนลงออกมาเป็นในเชิงพาสเทลมากขึ้นนะครับ แล้วก็อื่นๆเนี่ยจะเป็นสีที่ส่วนเสริมแล้วนะครับเพื่อทำให้การทำงานมันง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นสีส้ม นะครับ สีเขียวนะฮะบางทีไม่ต้องมาเสียเวลาผสมก็อาจจะใช้สีเขียวตรงนี้แล้วก็ทำให้โทนอ่อนโทนเข้มได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลน้ำตาลมันจะมีหลายเฉดนะครับ Burnt Umber นะครับ Burnt Umber เนี่ยก็เป็นน้ำตาลเข้มนะครับเอาไว้ผสมทำให้สีมันออกโทนแบบเข้มแบบแดงๆหน่อยนะครับน้ำตาลแดงๆนะครับหรือว่าจะเป็น Burnt Sienna นะครับก็จะทำให้มันสว่างมากขึ้นหรือว่าเข้มในเชิงสีส้มนะครับแล้วก็ที่สีที่ผมชอบมากๆเลยแล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายก็คือ Yellow Ochre นะครับก็ออกแนวเหลืองๆแบบมัสตาร์ดหน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสีที่ ใช้ค่อนข้างบ่อยมันจริงๆมันจะมีอีกโอ้โหแบบ เยอะมากเลยสีชมพูสีฟ้าเทาๆสีเขียวแบบ olive นะครับเยอะมากมาย ใครที่เริ่มต้นเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้แม่สีดูก่อนแค่3สีนะครับรวมถึงขาวกับดำแล้วก็ลองผสมกันดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระดาษที่ผมเอาไว้ใช้ผสมสีนะครับก็หน้าตาก็จะเป็น เละๆประมาณนี้ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้จานสีนะครับเพราะว่าสีอะคริลิกเนี่ยพอมันแห้งแล้วเนี่ย มันจะติดเลยนะฮะมันจะติดแบบ ติดอยู่ที่ตัวจานสีเลย เมื่อมันแห้งแล้วมันล้างไม่ออกนะครับ ถามว่าถ้าใครใช้จานสีจะทำยังไงทำความสะอาดยังไงถ้ามันแห้งแล้วก็คือจริงๆมันสามารถที่จะ ขูดหรือว่าแซะออกไปได้นะครับคือมันเป็นเนื้อพลาสติกสีอะคริลิกคือความเป็นอะคริลิกของมันคือความเป็นพลาสติกของมันนะครับพอมันแห้งปุ๊บมันจะเหมือนเป็นเนื้อพลาสติกแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็แงะออกมาได้แบบนี้นะฮะแงะออกมา ฉีกออกมาได้เลยนะเป็นเนื้อสีนะครับแต่ว่า ของผมก็ขี้เกียจที่จะใช้ จานสีนะครับคือจริงๆมันล้างได้หรือถ้าปล่อยมันแห้งก็แซะออกได้แล้วก็ใช้ซ้ำได้นะครับแต่ว่าช่วงแรกๆก็พยายามอย่างที่บอกนะครับพยายามลดกระบวนการก็คือซื้อเป็นสมุดจานสีนะครับ มาเป็นเล่มๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ฉีกใช้ทีละแผ่นเหมือนสมุดฉีกนะครับ กระดาษมันก็คือจะเป็นกระดาษมันๆที่ทำให้สีมันไม่ทะลุลงไปหรือน้ำมันไม่ทะลุลงไปก็จะเป็น จานสีแบบฉีกนะครับแล้วก็ใช้เสร็จปุ๊บก็ขยำทิ้งได้นะครับหรือว่าจะเก็บเอาไว้ดูเล่นก็ได้นะฮะพู่กันจริงๆก็ หลักๆเนี่ยใช้อยู่แค่ประมาณสัก2หรือ3แบบเท่านั้นเองก็พอนะครับ แต่อย่างที่บอกนะฮะพอใช้ไปมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะเริ่มมีหลายอันมากขึ้นนะครับ พอเราวาดรูปไปเรื่อยๆเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเราต้องการวาดรูปแบบไหนบางพู่กันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในทุกๆกรณีนะครับพู่กันที่ใช้บ่อยๆก็คือพู่กันหัวแบนแบบนี้นะครับเป็นหัวตัด แบนๆแบบนี้นะครับซึ่งเอาไว้ใช้ระบาย background พื้นหลังนะครับ อันนี้เป็นขนาดเล็กลงหน่อยนะครับอันนี้เบอร์16นะฮะอันนี้เบอร์10นะฮะก็จะมีขนาดแตกต่างกันไป แล้วก็ อันเล็กเลยนะฮะเบอร์2นะครับเอาไว้แบบ เขียนภาพกรณีเล็กๆถามว่าทำไม ต้องเล็กขนาดนี้นะฮะก็แล้วแต่รูปสไตล์การวาดของเราแรกๆเนี่ยผม ชอบ วาด ในเชิง Impressionist นะครับก็ฝึก เพราะว่าชอบสไตล์แบบ Impressionist นะครับ ก็มีบางรูปที่ต้องใช้พู่กันค่อนข้างเล็กนะครับส่วนอันใหญ่ก็ใช้ระบายพวกพื้นที่ใหญ่ๆหรือพื้นหลัง แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย ภาพที่วาดเนี่ยก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ มีภาพเมฆบ้างภาพเมฆเนี่ยเคยใช้พู่กันหัวตัดระบายถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าขอบมันจะค่อนข้างชัดแล้วจะทำให้ ความ นวลๆของขอบเมฆเนี่ยให้มันคล้ายเมฆจริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างยากก็เลย ซื้อพู่กันหัวกลมมานะครับก็ทำให้มันมีการระบายแล้วก็ทำให้ขอบของมันเนี่ยฟุ้งกระจาย คล้ายเมฆมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มี ภาพที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับก็เลยต้องซื้อแปรงที่มันใหญ่มากขึ้นจากเดิมนะครับเพื่อให้มัน ระบายได้ พื้นที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น พู่กันที่ แล้วแต่กรณีแล้วแต่การใช้อย่างเช่นว่าพู่กันหัวแหลมนะครับก็เอาไว้ระบายพวกใบไม้ใบหญ้านะครับ ถ้าใช้หัวทู่ๆเนี่ยมันก็จะใหญ่ มันก็จะไม่สามารถวาดพวกใบไม้หรือว่า อะไรที่มันเรียวๆได้นะครับตอนแรกๆเนี่ยเราก็จะวาดรูปที่อยู่ในกระดาษแคนวาสนะครับซึ่ง ก็ซื้อมาเป็นเล่มเหมือนกัน นะฮะ เล่มก็จะเป็น ประกอบไปด้วยผ้าใบแคนวาสเนี่ยที่อยู่ในเล่มฉีกใช้ทีละแผ่นทีละแผ่นเหมือนกันนะครับ ฝึกในการวาดในสมุดแค่นี้นะฮะแล้วก็ฉีกเป็นแผ่นๆแล้วก็เก็บเอาไว้ แบบนี้นะฮะอย่างผมก็วาดแล้วก็ฉีกเป็น แผ่นแล้วก็เก็บเอาไว้ในอัลบั้มแบบนี้เอาไว้ดู อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ซึ่ง หลังจากที่เราระบายมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าสไตล์ที่เราชอบเป็นยังไงหลังๆเนี่ยผมก็อาจจะเริ่มชอบสไตล์ abstract บ้างนะครับเพราะว่า แน่นอนว่าเรา พอจะรู้แล้วว่าเราไม่ได้เป็นคนที่วาดรูปได้เหมือน มากๆหรือว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นสไตล์ที่เราชอบจริงๆเราไม่ได้อยากจะวาดแบบ realism นะครับที่แบบเหมือนเป๊ะภาพเนียน อะไรแบบเนี้ย ชอบเป็นเชิง abstract โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็น abstract expressionism อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือว่าเป็นแบบสไตล์วาดให้แสดงถึง emotion ของตัวเองออกมานะครับก็เลยมีอุปกรณ์ในการวาดภาพมากขึ้นอย่างเช่นเกรียงนะครับหรือ palette knife นะครับ ในการที่จะวาดโดยใช้ตัวเนี้ย วาดระบายลงไปบนภาพเลยนะครับแล้วก็ มี character ของการแสดงออกของภาพเนี่ยที่แตกต่างไปจากการใช้พู่กันนะครับอย่างภาพนี้ก็ เป็นภาพที่ใช้ palette knife ล้วนๆเลยนะครับคือใช้อันเนี้ย ตัวเกรียงเนี่ยนะครับก็ไปป้ายลงไปนะฮะ ไปป้ายลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ทำให้ภาพออกมาเป็น มี character คล้ายๆแบบนี้จริงๆมันได้ character ที่หลากหลายมากนะครับมันขึ้นอยู่กับสไตล์การวาดมากกว่านะฮะ แต่มันจะไม่ได้เป็นภาพที่เนียนๆเหมือนกับการใช้พู่กันนะครับจริงๆพู่กันวาดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันผ้าใบในการวาดเนี่ยก็มีหลายขนาดนะครับที่เขามีขายตามท้องตลาดกันผมวาดตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดนี้นะครับเขาเรียกว่า mini canvas นะครับก็เล็กๆน่ารักดีนะฮะเอาไว้ วาดเสร็จปุ๊บก็เอาไว้ตั้งอยู่ที่โต๊ะนะฮะจริงๆมันมีขาตั้งไม้ด้วยนะครับเหมือนกับขาตั้งแบบจริงๆที่เขาทำใหญ่ๆกันเอาไว้โชว์เลยแต่ว่าอันนี้เป็นเล็กๆเอาไว้ให้เป็นของขวัญของที่ระลึก ใครก็ได้นะครับเขาก็มีขายแบบเล็กๆเป็นคู่แบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีขนาดนี้นะครับที่ผมวาดเป็นประจำขนาด A5 นะฮะ แล้วก็ ขนาดใหญ่กว่า A4 หน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษแบบวาดได้ทั้งสีอะคริลิกกับสีน้ำมันนะครับอันนี้ก็ซื้อมาจากญี่ปุ่น จริงๆเมืองไทยก็มีแต่ว่าเผอิญว่าก่อนหน้านี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาแล้วก็เขามีขายแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับก็เลย จัดมาแล้วก็ผ้าใบ นะครับ canvas ที่ขึงแล้วนะครับอันนี้ของสมใจของสมใจจะเป็นของที่ราคาไม่แพงเพราะว่าเป็นของที่สำหรับ นักเรียนนักศึกษาใช้กันนะครับ ถ้าสังเกตดูเวลาไปซื้อนะครับมันจะค่อนข้างเบามากนะผมเคยใช้ผ้าใบแบบของดี หมายถึงว่าของที่มันแพงอะ <laughs> แล้วมันหนักมากก็คือมันมีน้ำหนักนะฮะแล้วรู้สึกว่าของมันมีแบบน้ำหนักดีจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าของ อย่างสมใจเนี่ยก็จะเป็นผ้าใบแบบไม้เบาๆนะฮะก็เอาไว้ฝึกวาดนะครับในช่วงที่แรกฝึกว่าช่วงที่เราฝึกวาดเนี่ยเราควรจะใช้ของที่มันไม่แพงไปก่อนเพราะว่าเราเป็นการซ้อมมือไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็ มี อันนี้ขนาดใหญ่เลยนะครับ อันนี้ขนาด50 คูณ 70 เซนติเมตร นะครับ อันนี้เอาไว้ ฝึกวาดอยากจะลองวาดแบบใหญ่ๆดูบ้างนะครับ จริงๆคำแนะนำนะฮะที่ผมศึกษามาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะแนะนำให้ลองฝึกวาดเล็กๆนะครับลองฝึกวาดเล็กๆยิ่งเล็กเราจะยิ่งได้ฝึกการ จัดองค์ประกอบภาพนะครับแล้วก็ใช้สโตรกของการวาดเนี่ยให้มันน้อย เพื่อแสดงให้เห็นถึง ภาพที่มันมินิมอลแล้วก็ใช้ไม่กี่ stroke แล้วทำให้สามารถที่จะแสดงออกถึงภาพได้นะครับ แล้วพอวาดใหญ่ๆเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าตรงไหนคือส่วนสำคัญของภาพนะฮะ จริงๆมันมี ศาสตร์ในการวาดเยอะมากนะครับแล้วก็มีคนสอนเยอะมากใน YouTube ด้วยซึ่ง ผมก็เพิ่งเรียนรู้เอาจริงๆผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะครับอาศัยที่ว่าฝึกบ่อยๆนะครับพยายามวาดไปเรื่อยๆนะครับ แรกๆเราก็จะรู้สึกว่า วาดแล้วกลัวผิดวาดแล้วก็รู้สึกมัน ไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆเท่าที่ศึกษามาเกือบทุกคนเลยนะฮะในคนที่สอนเนี่ยทั้งในออนไลน์ทั้งครูที่สอนหรือว่าไปเวิร์กช็อปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะบอกว่าก็วาดไปเถอะนะครับไม่ต้องกลัวผิด มันสามารถวาดทับไปได้เรื่อยๆนะครับเมื่อวาดผิดก็รับวาดใหม่บางคนวาดไปได้ประมาณแบบเกือบครึ่งภาพแล้ว ระบายทับใหม่หมดเลยนะครับระบายสีขาวทับใหม่หมดเลยแล้วก็เริ่มวาดใหม่เลยก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยศิลปะมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับก็คือว่ามันเป็นสไตล์ของเราเองเราชอบเราอยากจะวาดรูปแบบไหนเราก็สามารถที่จะ วาดได้ ด้วยอิสระของเราเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งที่ผมวาด จริงๆชอบภาพของโมเน่มากแล้วรูปนี้เป็นรูปของโมเน่ที่ วาดรูปแรกเลยนะครับที่เป็นสไตล์ของ Impressionist นะครับแล้วก็เอาไป เข้าประกวดในยุคนั้นนะครับแล้วก็ได้รับการขนานนามว่าเป็น แบบ impression นั่นแหละฮะ ผมก็เลยแบบชอบมากภาพนี้มากแล้วก็ เคยคิดอยากจะวาดภาพนี้ใหญ่ๆแต่ว่าไม่กล้าขนาดนั้นในช่วงประมาณที่เริ่มฝึกใหม่ๆนะครับก็เลยลองวาดภาพขนาดเล็กๆขนาดนี้ดู นะขนาด A5 แล้วก็พบว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นคือถ้าเราแบบกล้าๆหน่อยอะลองวาดระบายไปเลยนะครับ หลายๆครั้งเนี่ยเราจะพบว่าจริงๆเราแค่กลัวไปเองนะครับกลัวว่าจะไม่สวย ถามว่าสวยไม่สวยมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วก็ความมั่นใจของเราเองนะครับ แล้วก็รูปนี้ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งที่ ลองวาดแบบอีกสไตล์หนึ่งอย่างที่บอกนะครับหลังๆเนี่ยผมก็จะ ก้าวจากความเป็นภาพแบบ impressionism เนี่ยมาลองแบบ abstract ดูบ้างนะครับเพราะว่าอยากจะ ปลดปล่อยจากสิ่งที่เป็นกรอบ ดูบ้างนะฮะ ถามว่าฝึก impressionist มา เยอะไหมก็ยังไม่เยอะนะฮะก็ยังต้องฝึกไปเรื่อยผมก็จะวาดสลับกันทั้ง impressionist บ้าง impressionism บ้าง abstract expressionism บ้างนะครับเพื่อ ลองหลายๆแบบลองหลายๆสไตล์เพื่อฝึกตัวเองนะครับ วันนี้ก็ มีมาเล่านิดๆหน่อยแค่นี้ก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งต่อๆไปอาจจะให้เพื่อนๆลองมาดูกันว่า เวลาผมวาดรูปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็มันมีลักษณะแบบไหนวาดออกมาแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวพบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ